เพชรจะแต่งงานแล้วเหรอ ให้เพชรหาแฟนให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเพชรจะมาแจ้งเลยค่ะ ถ้าเพชรหาแฟนได้แล้วเพชรมีแฟนคบกัน2 วันเมื่อไหร่ เพชรจะแจกการ์ดทุกคนเลย <laughs> ต้องรับมือกันเป็นคนดังฉบับที่3กินอะไรต้องปิดแบรนด์เพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ เพราะเราค่อนข้างจะ famous ทำอะไรก็ค่อนข้างจะเป็น กระแสไปหมด เต็งจ๋าขนาดเนี้ย กินนมยังต้องปิดกล่อง ตาสวยแลกตากันไหมครับ โอ้ my god เพชรไม่อยากเนรคุณนะ บอกกูแล้วหนึ่ง <laughs> จีบได้ไหมครับ ได้ค่ะ พอดีเรียนรำไทยมานะ นี่เลย อันนี้จีบ อันนี้ตั้งวงนะคะ ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง
เออ
จีบความอาจีบหงาย เอ๊ะเก่ง วันนี้ขายคำหรือขายสวยขายสวยจ้า ไม่เคยขายคำเนาะ งูเผือกบนหัวสวยมาก ทานโทษนะ ที่คาดผมเนาะ ฟันสวยขอฟันหน้าหน่อยค่ะ แล้วฉันฟันหล่อขึ้นมาไม่มีสปอนเข้าจะทำยังไง อุ๊ย พี่น้ำตาลขอดำกว่านี้ได้เลยค่ะ ถ้าพี่บอกให้หนูทาตาดำหนูจะดำให้เท่าหลินหุย ถ้าพี่บอกให้หนูไปกระโดดน้ำหนูจะไปกระโดดที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เพราะหนูรักพี่น้ำตาล
น้ำตาลไหนวะ
ชลิตาสวนเสน่ห์
เอามาเหรอ
โอ้แตกแตก แตกแตก แตกแตก